안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาอัปเดตข่าวคราวของ Girl Group จาก Generation ที่ สี่ นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของอันดับชาร์ต INSTIZ นั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราอ่านชื่อชาร์ตนี้ถูกหรือเปล่า แต่ว่าจะเป็นชาร์ตที่รวมชาร์ตต่างๆ มากมายของเกาหลีใต้นะครับ เป็นการจัดอันดับยอดขายเพลง ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคะแนนต่างๆเนี่ยก็ถูกรวบรวมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า อันดับ top ห้า นะครับจากชาร์ตนี้เนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปจากเจเนอเรชันที่ สี่ เขาฟาดกันไปกี่วงกัน มาเริ่มกันเลยกับอันดับที่ ห้า นะครับ อันดับที่ ห้า เป็นของ LE SSERAFIM นั่นเองนะครับสำหรับ LE SSERAFIM นั้นมาด้วยเพลง title หลักเลยก็คือ UNFORGIVEN นั่นเองนะครับ กับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ เพลง title หลักของ LE SSERAFIM เขามาแรงมาปังมากๆเลย แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า LE SSERAFIM เนี่ยเขายังคว้าอันดับที่ สี่ ต่อไปได้ด้วยเพลง B-side ที่อยู่ในอัลบั้มนะครับ นั่นก็คือ Eve Psyche and The Bluebeard's Wife นั่นเองนะครับ เพลงนี้เนี่ยกำลัง mass มาก ๆ เลยในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงของ LE SSERAFIM ที่ปังมาก แล้วก็มีคนเนี่ยไปเล่นไปเต้น Challenge กันใน TikTok ใน ไอ จี Reels เนี่ยกันอย่างมากมายเลยนะครับ เพลงนี้ก็คว้าอันดับที่ สี่ ไปได้ด้วยคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คะแนน สูงกว่า title หลักของการ comeback ครั้งนี้ UNFORGIVEN ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าใดๆก็คือ LE SSERAFIM เขาปังมากเลย มาทีเดียว สอง เพลงรวดเลยนะครับ ทั้ง title หลักแล้วก็เพลง B-side ที่ใช้โปรโมทร่วมนั่นเอง ใครชอบเพลงไหนของ LE SSERAFIM กันบ้าง มาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาบอกกันได้เลยนะครับ LE SSERAFIM ผ่านไปแล้วถึง สอง อันดับนะครับ กับอันดับที่ ห้า แล้วก็อันดับที่ สี่ มาต่อในอันดับต่อไปอันดับที่ สาม นะครับ ได้แก่ aespa นั่นเองกับ Spicy นะครับ สาวเผ็ดของเราจากกวางยามาในอันดับที่ สาม ด้วยคะแนนทั้งหมด หมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ สูงสุดมาเป็นอันดับที่ สาม กันเลยสำหรับ aespa นะครับกับการ comeback ในครั้งนี้ที่มาดีและมาแรงมากๆ กระแสดีสุดๆ เพลงถูกหูแฟนคลับมากกับการกลับมาใน Real World ครั้งนี้นะครับ ใครที่ชอบ Spicy ชอบความเผ็ดเผ็ดแซ่บๆ สไตล์ aespa ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็อย่าลืมร่วมแสดงความยินดีให้กับ aespa กันด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ เรามาอันดับที่ สอง กันดีกว่า อันดับนี้เป็นของ IVE กับเพลง I Am นั่นเองนะครับ เพลง title หลักสุดปังของ IVE ในการ comeback ครั้งใหม่ล่าสุดนี้เช่นเดียวกัน ได้คะแนนไปทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สองหมื่น หกพันสี่ร้อยสามสิบหก คะแนน อยู่ในอันดับที่ สอง เลยนะครับ อีกหนึ่งเพลงที่ปังมากๆ ถูกอกถูกใจทั้งชาวเกาหลีแล้วก็ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ กับ I am เพลงความหมายดีๆ เอ็ม วี ปังๆ เพลงเลิศๆจากสาวๆวง IVE นะครับ ใครที่ชอบ I am มาร่วมแสดงความยินดีและคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ โดยเฉพาะไดบึที่เป็นแฟนคลับของ IVE มาร่วมยินดีกับสาวๆกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเรามาถึงอันดับที่ หนึ่งสำหรับอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็เป็น Gen สี่ เช่นเดียวกันนะครับ เพลงเนี่ยก็ปล่อยมาไล่เลี่ยกันเลย นั่นก็คือ G Idle นะครับกับ Queen Card นั่นเองนะครับ Queen Card คว้าไปได้อันดับที่ หนึ่ง นะครับ ด้วยคะแนนทั้งหมดสูงถึง สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คะแนนกันเลย สูงสุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Queen Card เนี่ยมงลงปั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 งเลย ได้อันดับที่ หนึ่ง ไปแบบเลิศๆนะครับ สมกับ Queen Card จริงๆ การ comeback ครั้งนี้ของ (G)I-DLE เนี่ยก็ยังคงเป็นการ comeback ที่ถูกอกถูกใจแม่เกาเขามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหน แนวไหน (G)I-DLE ก็เอาอยู่หมด แล้วก็เอาอยู่หมัดจริงๆนะครับ ใครที่ชอบ Queen Card มาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีให้กับ (G)I-DLE กันได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับของเพลงจาก Girl Group นะครับที่ติดชาร์ตหรือว่าติดอันดับ INSTIZ ในสัปดาห์แรกของกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันดับที่ หนึ่ง (G)I-DLE Queen Card อันดับที่ สอง IVE I AM อันดับที่ สาม aespa Spicy อันดับที่ สี่ LE SSERAFIM Eve Psyche The Bluebeard's Wife และอันดับที่ ห้า LE SSERAFIM Unforgiven นั่นเองนะครับ ห้า อันดับจาก สี่ วง Girl Group ใน Gen สี่ ที่ comeback ไล่เลี่ยกัน แล้วก็สร้างผลงานปังๆเนี่ยมาเรื่อยๆ ให้แฟนๆทุกคนได้ติดตามกันเลย ช่วงนี้เราได้เจอกับเพลงดีๆ เพลงปังๆของ Girl Group สุดยอดเลยนะครับทุกคน ใครชอบเพลงไหนวงไหนกันบ้างมาร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง